เรื่องย่อรหัสริษยา อี พี สิบสาม อี พี สิบสี่ ธนาโกรธแค้นสรศักดิ์พ่อของศิวามาก เมื่อเขาได้รู้ความจริงถึงสาเหตุการตายของพ่อตนเอง ว่าเป็นฝีมือของสรศักดิ์ เขาคิดหาทางที่จะแก้แค้นแทนพ่อของเขา จนสบโอกาสเมื่อสรศักดิ์หลงกลออกไปพบใครบางคนในที่ที่เขานัดหมายไว้ ชดใช้ซะเถอะมึง ธนาพูด ในขณะที่เล็งปืนไปที่สรศักดิ์และเหนี่ยวไกล แต่ครั้งนี้ธนายิงพลาดไป สรศักดิ์รอดตายอย่างหวุดหวิด แต่เขาก็รนรานจนแทบเสียสติ ในขณะนั้นศิวาและพาไรก็ได้เข้ามาพอดี เมื่อทั้งสองได้ยินเสียงปืนก็รีบวิ่งเข้ามา ธนาพยายามที่จะยิงสรศักดิ์อีกครั้ง แต่ครั้งนี้ศิวาเข้ามาขวางเอาไว้โดยใช้ตัวบังพ่อของตน และบอกกับธนาว่า อย่าทำอะไรพ่อของเขาเลย ถ้าหากพ่อของเขาทำผิดจริงๆ เขาจะเป็นคนนำพ่อไปมอบให้กับตำรวจเอง ด้านสรศักดิ์เมื่อโดนธนายิงปืนใส่ ก็ตกใจกลัวมาก มือไม้สั่นจนลนลาน มือหนึ่งก็บีบที่หน้าอกของตนเอง เขามีอาการหายใจติดขัด เกิดอาการหัวใจวายเฉียบพลันและหมดสติไปศิวาเมื่อเห็นพ่อของตนเองเป็นแบบนั้น จึงรีบพาสรศักดิ์ไปส่งโรงพยาบาลโดยทันที อาการของสรศักดิ์ในครั้งนี้เป็นตายเท่ากัน เขาต้องเข้ารักษาตัวในห้องฉุกเฉิน แต่คนอย่างสรศักดิ์ต้องไม่ตายในวันนี้อย่างแน่นอน เพราะเขาต้องอยู่ชดใช้กรรมที่เขาได้ก่อไว้กับพ่อของธนาให้สาสมก่อน ศิวาทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพ่อของตนเขาช็อกกับสิ่งที่ได้รู้ว่าพ่อของเขาได้ทำอะไรลงไปกับพ่อของธนาบ้าง ธนาเองก็สลดใจกับสิ่งที่เขาได้ทำลงไปเช่นกัน ด้านพาลัย เธอรู้สึกผิดและเป็นห่วงความรู้สึกของศิวามาก เหตุการณ์ที่ศิวากำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ มันมีผลกระทบต่อจิตใจของเขาเป็นอย่างมาก เมื่อเธอเข้ามาอยู่ต่อหน้า เขาจึงได้ระบายออกมาว่าผมถามตัวเองเป็นร้อยๆครั้ง ว่าทำไมถ้าพ่อสามารถรักผมได้ แล้วทำไมพ่อถึงรักคนอื่นไม่ได้ หรือแม้กระทั่งคุณแม่ ศิวาพูดออกมาพร้อมน้ำตาคลอเบ้า ทำไมถึงพูดอย่างนั้นล่ะคะ พาลัยพูดกับเขา ผมรู้สึกผิด ไม่ใช่ความผิดของคุณสักหน่อย พาลัยตอบออกไป เมื่อได้ฟังที่ศิวาพูดเธอก็รู้สึกเจ็บปวดและเสียใจไปกับเขาด้วย คนที่ต้องชดใช้คือคุณพ่อของคุณต่างหาก คุณไม่ได้ทำอะไรผิดเลย อย่าโทษตัวเองเลยนะคะ เมื่อเวลาผ่านไป พาไลคิดที่จะมาขอโทษและปรับความเข้าใจกับธนา ในขณะที่นิชาดาก็พยายามปลอบใจธนาอยู่เช่นกัน ธนามีท่าทางเครียด เขาไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าชีวิตของเขาจะตกต่ำได้มากมายถึงเพียงนี้ ผมน่าจะตายตายไปซะ เขาลำพึงลำพันออกมา นิชาดาเมื่อได้ยินก็เสียงแข็งใส่เขาทันที และบอกเขาไปว่าครั้งนี้ให้ตั้งใจฟังในสิ่งที่เธอจะพูดให้ดี และเมื่อฟังจบแล้ว หากยังอยากจะตายเธอก็จะไม่ห้ามเลย คุณพอเถอะไม่ต้องพูดอะไร พ่อคุณเหนื่อยกับผมมามากแล้ว อย่าลำบากพ่อผมอีกเลย ธนาบอกกับเธอ แต่นิชาดาก็พูดให้ร้ายพาไลไปว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด คนที่ควรจะต้องเสียใจมากที่สุดก็คือพาไล ที่ผ่านมา พาไลทำทุกอย่างเพื่อตัวของเธอเอง แต่ความวุ่นวายทั้งหมดกลับตกมาอยู่ที่คุณกับคุณแม่ของคุณ พาไลซึ่งยืนฟังธนากับนิชาดาคุยกันอยู่อย่างเงียบๆในมุมหนึ่ง เธอก็มีสีหน้าที่สลดไป พาไลรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก ที่นิชาดามองเธอในแง่ร้ายแบบนี้ เธอจึงพาตัวเองออกมาจากตรงนั้นอย่างเงียบๆ ตอนนี้ในหัวของเธอเต็มไปด้วยเรื่องราวมากมายที่ทำให้เธอต้องครุ่นคิดอย่างหนัก เธอกลับไปพร้อมกับความผิดหวังและเศร้าใจอย่างมาก ที่รู้ว่าสิ่งที่เธอทำมาทั้งหมดนั้น มันกำลังทำให้ธนาและครอบครัวต้องเดือดร้อน พาไลกลับบ้านไปพบกับศิวาด้วยความรู้สึกผิด บนโต๊ะอาหาร พาไลเลื่อนจานอาหารให้กับศิวา เธอพยายามแสดงสีหน้าให้เป็นปกติ แต่ศิวาก็เหมือนจะดูออก ว่าพาไลต้องมีเรื่องไม่สบายใจอยู่อย่างแน่นอน ทานเยอะๆนะคะ ขอบคุณที่ไม่เบื่อฟังฉัน คุณดูดีขึ้นแล้วนะ ผมไม่อยากให้คุณต้องเหนื่อยเพ่อผม ผมต่างหากที่ต้องเป็นฝ่ายดูแลคุณ ศิวากุมมือของพาไลเอาไว้ ผมขอโทษนะ ที่นึกถึงแต่ตัวเอง จนละเลยคุณ อย่าขอโทษฉันเลย ฉันไม่สมควรได้รับคำนี้จากใคร ศิวาเห็นถึงความผิดปกติในคำพูดของพาไล แต่เธอตัดบทและฝืนยิ้ม ปล่อยให้ศิวาทานข้าวเพียงลำพัง เธอทำทีลุกหนีเขา และขอตัวไปสูดอากาศด้านนอก พาไลน้ำตาซึมอาบแก้ม เธอรู้สึกผิด และเธอก็ไม่อยากให้ศิวารู้ว่าตอนนี้เธอมีเรื่องทุกข์ใจมาก แต่เธอจะหยุดเรื่องทุกอย่างลงตอนนี้ไม่ได้ ไม่ว่ายังไง เธอก็จะเดินหน้าต่อ เพราะเธอมีเรื่องที่จะต้องสะสางกับคนชั่วอย่างรสิกา คนที่ทำร้ายพ่อกับแม่ของเธอให้ได้ วันต่อมาเมื่อวุฒิมาหาพาลัยและต้องตกใจเมื่อเห็นสภาพของหญิงสาว พาลัยนั่งคอตกอยู่ที่เก้าอี้ พอเธอเงยหน้าขึ้นมาเจอวุฒิก็ตกใจ พาลัยในตอนนี้เธอต้องการกำลังใจอย่างมาก พังหมดแล้ว พาทำพังหมดแล้วคุณวุฒิช่วยพาด้วย เธอเอาแต่โทษตัวเองว่าทุกอย่างที่เธอทำลงไปมันกลับไม่ดีขึ้นเลย หลังจากที่เธอยอมเซ็นโอนหุ้นให้กับลสิกา พาเสียบริษัทให้นาสิไปไม่พอ ธนา คุณศิวา หรือแม้แต่กิตติก็ต้องมาเดือดร้อนเพราะพา คุณหนูอย่าร้องไห้ครับ วุฒิพยายามปลอบใจพาลัย บอกให้เธออดทนและทำในสิ่งที่ตั้งใจให้สำเร็จ อย่าลืมสิ่งที่คุณหนูเคยบอกกับผมว่า จะลากตัวคุณลสิกากับนายประเมินมากราบขอขมาอัฐิคุณพ่อกับคุณแม่ของคุณหนูให้ได้ พาลัยเมื่อได้กำลังใจจากวุฒิแบบนี้ ก็ทำให้เธอเริ่มมีความหวังขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อเธอนึกถึงความเจ็บปวดที่พ่อกับแม่ได้รับ ทำให้เธอตั้งใจว่าจะทำให้สำเร็จจงได้ วุฒิเห็นพาลัยรู้สึกดีขึ้น และกลับมาเข้มแข็งได้อีกครั้ง จึงบอกเธอไปว่า ต้องแบบนี้สิครับ คุณหนูของผมเก่งมากครับ ในห้องทำงาน ลสิกาต่อว่าประเมินอย่างหนักเรื่องหนี้สินจากการเล่นพนันของเขา ที่มีจำนวนมากถึงสิบล้านบาท ทั้งคู่ทะเลาะกันอย่างหนัก รวมทั้งเรื่องที่ประเมินแอบปลอมลายเซ็นของลสิกา นำเงินไปลงทุนกับบ่อนการพนันที่เขาไปเป็นลูกค้าประจำ ลสิกาเปิดประชุมผู้ถือหุ้นในบริษัท ในขณะกำลังดำเนินการประชุมอยู่นั้น จันแจงก็พูดพลาดเข้ามาต่อว่าแม่ของตนเองว่าไม่ทำตามสัญญาที่ให้ไว้ ว่าถ้าหากแม่ได้หุ้นของพาลัยแล้วจะยกให้เธอ แต่ตอนนี้เธอกลับไม่ได้อะไรเลย เธอตะโกนออกไปว่าเธอไม่ได้บ้า เธอจะไม่ยอมกินยาที่แม่ให้เธออีกแล้ว และวิ่งออกจากห้องประชุมไป ลสิกาหน้าเสีย แก้ตัวกับผู้ถือหุ้นเป็นพลวัน จันแจงเครียดจัดและออกไปดื่มต่อที่บาร์ โดยเธอได้ชวนศิวาให้ออกมาดื่มเป็นเพื่อนเธอด้วย จันแจงและศิวาดื่มจนเมาทั้งคู่ ศิวาพาจันแจงกลับมาที่บ้าน และให้เธอนอนพักในห้องแขก ส่วนเขาก็เตรียมตัวที่จะอาบน้ำ ในขณะนั้นพาลัยก็กลับมาพอดี อยู่ๆ จันแจงก็เข้ามานอนอย่างสบายใจในห้องนอนของศิวา ศิวายืนมองจันแจงอย่างงงๆ ทันใดนั้นก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น เป็นเสียงของพาลัยนั่นเอง ศิวาสะดุ้ง ยืนมองจันแจงที หันมองประตูที เอายังไงดี แต่ไม่ทันที่เขาจะตัดสินใจ ประตูห้องก็เปิดออกทันที ศิวาต้องพยายามอธิบายอยู่นาน เรื่องที่ทำไมจันแจงเข้ามานอนในห้องของเขา นั่นก็เป็นเพราะความใจอ่อนของศิวา พาไลรู้สึกหงุดหงิดและเดินออกจากห้องไป แต่แล้วเธอก็เปลี่ยนใจ พาไลเกิดหึงศิวาขึ้นมา เธอจึงเข้ามาในห้องนอนของศิวาด้วย นอนด้วยกันทั้งหมดในห้องนี้แหละ พาไลพูด ฮะ ศิวาอุทานออกมาด้วยความตกใจ หรือคุณจะนอนสองต่อสองกับจันแจงก็ได้นะ พาไลพูด พร้อมกับจ้องศิวาตาเขม็ง พาไลจัดการติดกระดุมเสื้อให้จันแจงให้เรียบร้อย ซึ่งในขณะที่อีกฝ่ายยังงัวเงียด้วยอาการเมาอย่างไม่ได้สติ สักพัก จันแจงก็ลุกขึ้นมาพร้อมกับหยิบลิปสติกออกมาเพื่อทาให้กับพาไล โดยเธอบอกกับพาไลว่า ทาปากแบบนี้จะได้สวยๆ เหมือนตอนที่พาไลสอนให้เธอแต่งหน้าไง พาไลอึ้ง ไม่คิดว่าจันแจงจะจำเรื่องนี้ได้ ภาพในอดีต เมื่อพาไลในวัยสิบเจ็ด กำลังสอนจันแจงในวัยสิบห้า ให้แต่งหน้าทาปาก จู่ๆ น้ำตาพาไลก็ไหลออกมา ในขณะที่จันแจงก็ขยุ้มหัวของพาไลเพื่อจัดทรงผมด้วยอาการของคนเมา แล้วเธอก็ค่อยๆเอนลงที่นอนข้างๆศิวาและหลับไป พาไลหึงศิวาขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อจันแจงละเมอและหันไปกอดศิวา เธอจับมือของจันแจงออกจากตัวของศิวา ศิวาแอบยิ้มดีใจอยู่ลึกๆที่เห็นพาไลหึงหวงเขาแบบนี้ ศิวาหันมาจ้องหน้าพาไลและยิ้มให้กับเธอ ที่ตอนนี้กำลังงอนและน้อยใจเขาอยู่ ศิวาจ้องไปที่ดวงตาของพาไล พาไลหลบสายตาของเขาเหมือนต้องการหลบซ่อนอะไรบางอย่าง ซึ่งดูเหมือนว่าศิวาจะเข้าใจในท่าทีของเธอ ศิวาจึงสวมกอดพาไลเอาไว้อย่างอ่อนโยน พาไลหลับตาอยู่ในอ้อมกอดของศิวาจนเธอเผลอหลับไป จันแจงแอบมองอยู่เงียบๆ ในใจก็คิดหาทางเรียกร้องความสนใจจากศิวา แล้วจันแจง เธอก็คิดวางแผนที่จะฆ่าตัวตาย เพื่อประชดรักที่ศิวาปันใจไปรักพาไล ตอนนี้เธอรู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนเกินของศิวา ศิวาไม่สนใจใยดีเธออีกแล้ว ลสิกาเมื่อรู้เข้าจึงไปเอาเรื่องกับดารณีแม่ของศิวา จนทำให้ดารณีล้มป่วยลง เรื่องราวจะเป็นยังไง โปรดติดตามตอนต่อไป หากผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ